สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะพาไปเที่ยว บ้านท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับว่าเราจะไปไหนมั่ง เดี๋ยวตามมาเลยนะครับ
และที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็น บริเวณที่เขาทำนาขั้นบันไดนะครับ ก็ถือว่าสวยเหมือนกันครับ อันนี้ที่เราขี่ผ่านนี่ก็จะเป็นกาดหลวงนะครับ กาดหลวงก็คือเป็น คล้ายๆตลาด
ตอนนี้นี่เราก็เข้ามาถึงบ้านท่าตอนแล้วนะครับ อันนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำกก สะพานท่าตอนนะครับ บางคนเขาก็เรียกสะพานแม่น้ำท่าตอน แต่จริงๆแล้วมันเป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำกก ข้ามสู่ ตัวบ้านท่าตอน อำเภอแม่อายนะครับ ข้างบนก็จะเป็นวัดท่าตอน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระ แล้วก็จะไป ดู เจดีย์พระแก้ว บนยอด เขาของวัดท่าตอนกันนะครับ
ก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาเข้าที่วัดท่าตอนกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาแวะไหว้พระก่อน เราก็จะขึ้นไป องค์ พระธาตุเจดีย์นะครับ ครับก็ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่ วัดท่าตอนนะครับอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเที่ยวบนพระธาตุนะครับ ก็ มีจุดชมวิวอยู่ข้างบนนะครับ ชมตัวอำเภอแม่อาย ส่วนแม่น้ำที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นแม่น้ำกกนะครับ ต้นกำเนิดจากประเทศพม่า ไหลตัดผ่านอำเภอแม่อาย ลงไปยันจังหวัดเชียงรายนะครับ ถือว่าไกลเหมือนกันแม่น้ำ เส้นนี้ นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำท่าตอนนะครับแม่น้ำกก เป็นสะพานท่าตอน
แม่น้ำกกนี่จะไหลไปยันอำเภอเชียงแสนเลยนะครับ จะไปประจบลง แม่น้ำโขงที่เชียงแสนครับผม ต่อไปเราก็จะขึ้นไปบนพระบรมธาตุนะครับ หรือเรียกกันว่า เจดีย์แก้วนะครับ ก็จะมี พระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ข้างบนยอดเจดีย์นะครับ ก็เดี๋ยว เราจะขึ้นไปกราบไหว้ กันสักหน่อย
ก็เดี๋ยวเราจะมาไหว้เจดีย์พระแก้วกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวในตัวอำเภอแม่อาย กัน
ข้างบนก็จะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ บนยอดเจดีย์ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบไหว้กันครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินขึ้นมาข้างบนยอดพระเจดีย์แก้วนะครับ ก็จะเจอเป็น เจดีย์พระแก้ว ที่บรรจุ พระสารีริกธาตุอยู่ข้างในนะครับ ก็จะอยู่บนยอดสูงสุดของพระบรมธาตุ เจดีย์พระแก้วนะครับ ข้างบนยอดพระธาตุนะครับ ก็จะมีจุดชมวิวของบ้านท่าตอน จะมองไปไกลนะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิว บ้านท่าตอนกับ อำเภอแม่อาย นะครับ แล้วก็ จะเห็นเขาลิบๆนี่ก็จะเป็นดอยลาง เดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นไปเที่ยวข้างบนดอยลางด้วยครับผม
ตอนนี้ผมก็จะอยู่บนยอดพระเจดีย์พระแก้วนะครับ จะอยู่ในวัด ท่าตอน ของอำเภอแม่อายนะครับ จะเป็นจุดชมวิว อีกจุดหนึ่งของอำเภอแม่อาย จะอยู่บนวัดท่าตอนนะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นก็จะเป็นแม่น้ำกก มีธรรมชาติป่า
ครับก็ตอนนี้เราลงมาจากวัดท่าตอนแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวดอยลางกันต่อครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปที่ตัวแม่อายก่อน อำเภอแม่อาย แล้วก็เดี๋ยวจะหาทางขึ้นไปดอยลาง ดอยลางก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งของอำเภอแม่อายนะครับ ข้างบนก็จะมองลงมาเห็นวิวทิวทัศน์ของตัวแม่อาย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสวยแค่ไหน อย่างที่เขาบอกมาหรือเปล่าก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับ อันนี้ผมก็ขี่รถมาสักพักหนึ่งก็มาถึงตัวอำเภอแม่อายนะครับ ก็เป็นตลาดแม่อาย เป็นทางผ่านที่เราจะไปขึ้นดอยลางนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ต้องหาทางขึ้นดอยลางก่อน ไม่รู้ว่าขึ้นแถบไหน เดี๋ยวต้องขี่รถดูๆไปก่อนครับ เดี๋ยวหาทางขึ้นกันครับตอนนี้ผมก็เจอทางขึ้นแล้วนะครับ ก็หาทางขึ้นของดอยลางเจอแล้วก็ขี่วนอยู่พักใหญ่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราค่อยๆขี่ขึ้นไปครับ ก็เดี๋ยวดูว่ามันจะไปอีกไกลแค่ไหน ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันอยู่ช่วงไหนของของของแม่อายนะครับ
แล้วตอนนี้ผมก็ขี่รถขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ทางก็จะขึ้นเขามาตลอด ก็จะมาถึงที่พักชมวิวอีกที่หนึ่ง ก็เป็นที่กว้างโล่งนะครับ ก็จะมองเห็นทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี้ ก็ถือว่าสูงเหมือนกันครับ ก็ขี่ขึ้นมาเมื่อกี้นี้ก็พอสมควรเหมือนกันความสูงก็เดี๋ยวเราไปต่อกันครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงดอยลางแล้วนะครับ ของอำเภอแม่อาย จุดสูงสุดนะครับ ขึ้นมาชมวิว ก็ถือว่าสวยนะครับ จุดชมวิวข้างบนนี้ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หนึ่งร้านนะครับ เดี๋ยวเราแวะกินข้าวเที่ยงที่นี่กันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิวของร้านก๋วยเตี๋ยว ข้างบนก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวเที่ยงกันที่นี่เลย แล้วก็ชมวิวกันไปด้วยนะครับ ข้างบนนี้ ม่อนดอยลาง จุดชมวิวสองแผ่นดินนะครับ อำเภอแม่อาย เมื่อกี้ทางที่เราผ่านมานะครับ ถ้าเป็นทางแม่อายที่เราขึ้นมานะครับ มันจะอ้อมหน่อยหนึ่ง นี้เดี๋ยวผมก็จะวกกลับลงไปอำเภอท่าตอน ก็ถือว่าขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของ ดอยลางครับ อำเภอแม่อาย เดี๋ยวเมื่อกี้เราสั่งก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวก็ กินก๋วยเตี๋ยวแป๊บหนึ่ง ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง วิวข้างบนก็ถือว่าสวยนะครับ ถ้าใครชอบแบบ บรรยากาศธรรมชาติ ผมคนหนึ่งนะครับ ชอบเที่ยวเขา อืม สดชื่นดีนะครับ ขี่รถก็ อากาศก็เย็นสบายครับ ไม่ร้อน ครับก็สุดท้ายนี้ เราก็มาจบกันอยู่ที่ดอยลางนะครับ เป็นจุดท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดของ อำเภอแม่อายนะครับ ขึ้นมาวันนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่สวยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝาก กดติดตามฝาก ซับสไครบ์ ช่องเบนซ์ตะลอนตะลอนออนทัวร์ด้วยนะครับ เป็น วิดีโอที่ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆครับ วันไหนวันหยุดก็จะ ขี่รถออกเที่ยวนะครับ ก็ไงก็ฝากติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องเบนซ์ตะลอนตะลอนออนทัวร์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ